ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการล้างตู้นะครับสำหรับที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่เราจะจัดหามาเนี่ยก็เป็นวัสดุที่ง่าย ๆนะครับ แล้วก็เอามาล้างตู้ปลานะครับผมซึ่งตู้ปลาวันนี้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นการล้างตู้ปลา 24 นิ้วนะครับผมซึ่งตู้ปลาตัวนี้ก็จะเป็นตู้เลี้ยงกุ้งกับปลาขนาดเล็กของผมนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำการทำอุปกรณ์ง่าย ๆนะครับ แล้วก็วิธีการล้างตู้ง่าย ๆนะครับสำหรับที่มือใหม่ที่กำลังจะ ซื้อตู้ไปแล้วสักประมาณ 1 เดือนเราก็จะมีการล้างตู้สัก1ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์ของผมเนี่ยก็มีประมาณสัก3อย่างนะครับ ผมก็อันดับแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับ ใยแก้วเห็นไหมครับผม ใยแก้วตัวนี้คือก็ทำไว้ทำอะไรก็เอาไว้ขัดตู้ปลานะครับ ซึ่งใยแก้วเนี่ยคือก็จะมี ที่เราเอาไว้กรองทั่วไปเนี่ยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ2นะครับก็จะเป็นสายยางเห็นไหมครับ สายยางนี่ไว้ทำอะไรก็เอาไว้ดูดขี้ปลานะครับก็จะเป็นลักษณะของการลักน้ำนะครับผมและอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นขวดน้ำนะครับเห็นไหมครับขวดน้ำเนี่ยก็จะเป็นขวดน้ำสิงทั่วไปนะครับ ผมก็จะตัดตรงตูดนี้ออก เพื่อจะไว้ดูดขี้ปลาให้เข้าด้านนี้นะครับ ส่วนด้านที่เป็นฝาเห็นไหมครับ เป็นฝาเนี่ยผมก็จะเจาะรูไว้เพื่อทำให้สามารถที่จะ เอาสายยางเนี่ยใส่เข้าไปในตรงรูนี้ได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกว่าใช้ทฤษฎีของการลักน้ำนะครับ ที่เป็นสมัยเด็กๆเราก็เคยเล่นก็คือน้ำจากบริเวณที่สูงก็จะไหลลงสู่บริเวณที่ต่ำกว่าเขาเรียกว่าการลักน้ำนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์อีกอย่างก็คือเอาไว้ตวงขี้ปลาก็จะเป็นถังน้ำเห็นไหมครับ ถังน้ำนะครับผมเตรียมไว้ก็คือผมก็จะดูดน้ำจากตู้เนี่ยก็มาใส่ถังน้ำแล้วก็ไปทิ้งแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป สมมติมาถึงเวลาที่เรา ตู้เราก็ต้องขัดกระจกนะครับ ก็จะเอาตัวใยแก้วนี่เห็นไหมครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับเราก็ขัดตามตู้นะครับ ที่มันมีบริเวณที่เป็นตะไคร่น้ำนะครับ เราก็ขัดนะครับ ขัด จริงๆอันนี้ผมก็ขัดไปรอบหนึ่งแล้ว แต่นี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ เวลาเราล้างตู้เนี่ยจริงๆจะมีค่าตะไคร่ค่อนข้างเยอะกว่านี้ แต่เมื่อกี้ผมล้างไปแล้วรอบหนึ่งขัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้มาสาธิตให้ดูนะครับ ตัวใยแก้วเนี่ยมันจะลักษณะดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยในการป้องกันไม่ให้กระจกเราเป็นรอยนะครับผมเพราะฉะนั้นใยแก้วตัวนี้มันจะนิ่มแล้วก็จะทำให้กระจกเป็นรอยแล้วก็ขัด นะครับขัดแบบนี้นะครับให้รอบๆบริเวณทั้งตู้ที่เราต้องการที่จะขัดมีตะไคร่น้ำตรงไหนเราก็ไปขัดตรงบริเวณนั้นนะครับผมเมื่อเราขัดเสร็จแล้วนะครับ รอบตู้อันนี้สมมติว่าผมขัด ทั้งตู้แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะดูดน้ำที่อยู่ตู้ปลาเนี่ยออกพร้อมกับขี้ปลายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม วิธีการนะครับผมก็จะเอาเนี่ยขวดน้ำเข้าไปเป็นการลักน้ำนะครับ เห็นไหมครับ น้ำก็จะไหลไปเดี๋ยวดูตรงขี้ปลานี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับขี้ปลาก็จะลอยขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือการลักน้ำแล้วก็ดูดขี้ปลาลงไปเห็นไหมครับนี่ครับ ก็คือจริงๆหินเนี่ยมันจะหนักมันจะไม่ลอยขึ้นมานะครับ สิ่งที่ลอยขึ้นมาก็คือเป็นตะกอนขี้ปลาที่อยู่ตามบริเวณที่อยู่ใต้หินเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับแล้วก็เอาไปดูดตรงบริเวณตามจุดต่างๆ แต่ว่าจะไปดูดกุ้งออกมานะครับ นี่จะเป็นกุ้ง เห็นไหมครับ เห็นไหมดูขี้ปลาที่หลุดเห็นไหมครับโอ้โหดำปีเลย นะครับอันนี้ก็ประมาณ1เดือนนะครับตู้นี้ก็จะมาทำสะอาด1ครั้งนะครับผม เห็นไหมครับดูขี้ปลาที่ลอยขึ้นมาเห็นไหมครับ นะครับก็น้ำก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำใกล้ใกล้เต็มถังนะครับเราก็เปลี่ยนไปถังใหม่นะครับผม โอเคนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับก็จะลอยขึ้นไปนะครับ จริงๆตู้ปลาก็จะไม่ค่อยสกปรกมากเท่าไหร่นะครับผมก็ จะมีขี้ปลาอยู่บางจุดแล้วก็ดูดไปเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับผมอันนี้เป็นลักษณะของการลักน้ำนะครับน้ำก็จะถูกดูดออกไปนะครับผมเข้าร้องขี้ปลาด้วย เห็นไหมครับ โอเคนะครับก็ปกติแล้วเวลาเราดูดน้ำทิ้งเนี่ยเราก็จะดูดไว้ประมาณ สักครึ่งตู้นะครับเมื่อเราดูดน้ำปริมาณครึ่งตู้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเอาน้ำใหม่เติมลงไปนะครับซึ่งน้ำใหม่ก็ต้องเป็นน้ำที่ปราศจากคลอรีนโดยการผ่านเครื่องกรองหรือว่าเติมน้ำยาสลายคลอรีนก็แล้วแต่ที่จะสะดวกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำไป ครับผมก็ เรามาเติมน้ำนะครับคือน้ำของผมเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่มาจากเครื่องกรองนะครับผมก็ตอนนี้ก็เติมไว้เต็มตู้แล้วหลังจากที่เราเมื่อกี้เราดูดน้ำลงไปครึ่งตู้นะครับตอนนี้ผมก็เติมน้ำใหม่เข้าไปให้เต็มตู้เหมือนเดิมสังเกตนะครับน้ำก็จะใสเห็นไหมครับ โอเค นะครับก็จริงๆก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับสำหรับที่มือใหม่ที่จะ หัดจะมาล้างตู้นะครับอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆทั่วไปก็จะมีสายยางสักประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับก็จะมีขวดน้ำสิงนะครับผมแล้วก็จะมีใยแก้วเอาไว้ขัดตู้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการล้างตู้แบบง่ายๆที่เราอยากนำเสนอให้สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังจะไม่รู้วิธีตู้ปลาเราจะมีวิธีล้างกันยังไงหรือต้องเติมน้ำยังไงนะครับผมก็อยากจะแนะนำว่าการล้างแบบง่ายๆแบบนี้ก็เป็นตู้ที่เล็กๆนะครับส่วนที่เป็นตู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ขอจบรีวิวเกี่ยวกับการล้างตู้สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงปลาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านใดสนใจอยากสอบถามว่าอะไรที่มันเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้ด้านเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาก็สามารถสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับผมวันนี้ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับสวัสดีครับ